ดราม่าปู่ ความน่าสนใจในแย้ยักษ์ ปมของพระเอก ตัวละครบทพูด องค์ประกอบ การเล่าเรื่อง คือมันปังจริงๆอ่ะ มันปังปีนาศไม่มีชิ้นดีเลยอะค่ะ เนื้อหาและการนำเสนอเนี่ยเต็มไปด้วยความแบบประดักประเดิดอ่ะ มันดูผิดที่ผิดทางไปหมด จนไม่มีความน่าสนใจเลย แต่เกาลัดเนี่ยดูจนจบนะ เพื่อตอบแทนผู้สร้างที่เขาเนี่ยกล้ามากๆ ที่กล้าทำแบบ แหวกแนวแล้วก็สร้างหนังเรื่องนี้ออกมา แล้วก็มองหาสิ่งดีๆในหนัง พบว่า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมารีวิว แย้ยักษ์ที่แย่หนักกว่าที่คิดค่ะ รีวิว Leio โคตรแย้ยักษ์ Netflix 2022 ค่ะ
เจ้าถิ่นอย่างพี่อ่ะไม่กลัวบ้างเหรอไอ้ที่ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยเจ้าที่แรงนะพี่
Leio โคตรแย้ยักษ์นะคะ มันคือความกล้าหาญของผู้สร้างมากนะ ที่เขาจะนำเสนอแนวใหม่ๆ ให้กับหนังไทยอะค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันดันไปปังมากคือปังปีนาศนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้ค่ะเกาลัดพูดถึงหนังไทย Leio โคตรแย้ยักษ์ ที่เขาเนี่ยออกมาโฆษณาว่านี่คือภาพยนตร์ CG ระดับโลกเลยนะคะ เกาลัดเนี่ยเลือกที่จะดูเมื่อตอนลง Netflix นะคะ แล้วก็พบว่า
คุณทุกคนมาก ๆ ที่สนใจเข้าร่วม challenge คืนความชุ่มชื้นให้ทุ่งตะวันแยงค่ะ เราจะมอบเงินรางวัล 1 ล้านบาท ให้กับทีมที่หาน้ำบาดาลเจอทีมแรกทีมเดียวเท่านั้น
เนื้อเรื่องเนี่ยเขาเล่าไปที่9แรปเปอร์หนุ่มเนี่ยที่หนีจากบ้านนอกนะคะ โดยปมบอกว่าเป็นคนที่แบบชอบหนีอ่ะเวลามีปัญหานะคะ กลับบ้านคิดถึงปู่ ดึงดราม่าปู่ขึ้นมา แล้วก็แข่งไปเจาะหาน้ำบาดาล เจอแย้ แล้วก็ดึงดราม่าปู่ เจอแย้ยักษ์ รักกับนางเอก ไม่หนีแล้ว ดึงดราม่าปู่ชนะแย้ยักษ์ happy ending จบ จริงๆ คือเนื้อหามันมีแค่นี้ มันจะทำให้น่าสนใจแล้วก็มีความดราม่าหรือสนุก หรืออะไรก็ตามในหนังเนี่ยมันมีค่าในตัวเองบ้าง มันก็ทำได้อะแต่เรื่องนี้เนี่ยเจ๋งกว่านั้นคือหนังเรื่องนี้ทำไม่ได้ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเลย ดราม่าปู่ ความน่าสนใจในแย้ยักษ์ ปมของพระเอก ตัวละครบทพูด องค์ประกอบ การเล่าเรื่อง คือมันปังจริงๆอ่ะ มันปังปีนาศไม่มีชิ้นดีเลยอะค่ะ เนื้อหาและการนำเสนอเนี่ยเต็มไปด้วยความแบบประดักประเดิดอ่ะ มันดูผิดที่ผิดทางไปหมด จนไม่มีความน่าสนใจเลย แต่เกาลัดเนี่ยดูจนจบนะ เพื่อตอบแทนผู้สร้างที่เขาเนี่ยกล้ามากๆ ที่กล้าทำแบบ แหวกแนวแล้วก็สร้างหนังเรื่องนี้ออกมา แล้วก็มองหาสิ่งดีๆในหนัง พบว่า มีสิ่งดีสิ่งเดียวในหนังนั้นก็คือ ฉากที่แย้เนี่ยนอนอยู่บนรถบรรทุก เริ่มจากการแสดงที่แข็งเป็นหิน ทุกคนเลยพูดเหมือนท่องจำมา ราวกับว่าย้อนกลับไปดูหนังเกรดบีในยุคหนังแผ่นครองเมืองอะ แล้วตัวละครทั้งหมดไม่มีความน่าสนใจ ทั้งการแสดงที่บอกข้างต้น คอสตูมที่แบบ คืออะไรอะคือแต่งตัวกันแบบ อีหยังอะแล้วยังมีบทพูดของกลุ่มตัวเอกที่แซวการแต่งตัวของทีมอื่นว่าประหลาด ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ประหลาดไม่แพ้กันนะคะ ทีนี้ความที่เขาจะพยายามเอาความร่วมสมัย เหมือนทำเท่าที่รู้สึกได้อะคือใส่แรปเปอร์ให้เป็นพระเอก ใส่ยูทูบเบอร์ให้เป็นนางเอก ใส่กองสลากพลัสมาเป็น tie-in แต่บทสนทนาและภาษาพูดเนี่ยยังเหมือนในหนังยุค 90 อยู่เลยอะ รวมกับกลิ่นอายของหนังที่เรียกได้ว่ามันเชยจัดมาก เพราะว่าลอกมาในส่วนของสัตว์ประหลาดใต้ทะเลทรายจากหนังเทรมอสในปี 1990 หรือชื่อภาษาไทยนะคะ ทูตนรกล้านปี แล้วก็พยายามเติมความสยองที่เอามาจากเอเลี่ยน ทั้งเรื่องของไข่ ความเหนียวที่น่าขยะแขยง แล้วก็การดองอาหาร คือ Leio เนี่ยนอกจากจะพยายามเดินตามแบบไม่ถึงแล้วอ่ะ การนำมาใส่เนี่ยมันทำให้ดูกลวง แล้วบทเนี่ยมันก็เลยอ่อนไปไง คือยิ่งกว่านั้นคือมันผิดระบบชีวนิเวศของแย้ที่ไม่มีการกักตุนอาหารไว้แบบนั้นนะคะ
เคยมาป่าวะโย
บทเนี้ยเรียกได้ว่าแย่จัดมาก
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
แล้วบทสนทนาเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ดินตรงเนี้ยแม่งชินกับกำเนิดว่ะ
นอกจากเข็นเรื่องไป
แสดงว่าอีหลังกำแพงเนี่ย
แล้วบทสนทนาก็เกินกว่านั้น
มันมีเงินล้านอยู่เหรอวะพี่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆว่ะ
มันก็เปะปะไม่มีชิ้นแบบไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันอะ
คงจะเป็นค้างคาวมั้ง สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด
ดราม่าปู่ ปู่ตายแล้ว แต่ flashback มาบ่อยมาก และพยายามทำให้รู้สึกว่าปู่เนี่ยเก่ง ปู่เป็นคนดี ปู่เนี่ยอยู่ในใจ แต่การดึงดราม่าเนี่ยมันดันมาไม่ถูกที่ถูกเวลาไง คือจับอะไรนิดนึงที่เกี่ยวกับปู่ ก็เป็นปู่ขึ้นมาเฉยเลย แล้วก็ดึงดราม่า แถมช่วงดึงดราม่าเนี่ยก็ทำได้ไม่อินอีกอะค่ะ จากบทสนทนาตัวละครแล้วก็ความเป็นหินของการแสดงอีก ความรักระหว่างพระนางเนี่ยคือรักกันตอนไหนอะ หรือจาก flashback ที่แบบแอบปิ๊งกันตอนเด็กหรอ แล้วมาเจอกันแล้วก็รักกันเฉยๆแบบนั้น เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ประเด็นแกนหลักของเรื่องก็คือแย้ยักษ์อะ ที่คือเอาจริงเลยนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ตื่นเต้นก็ไม่ การเล่าถึงความเป็นแย้ที่จากเคยเป็นผู้ถูกล่าเนี่ยกลับมาเป็นคนกลับมาเป็นตัวที่ต้อง ล่า ก็ไม่มีพลังในการนำเสนอ ก็ไม่มีแบบอยู่ดีๆบางที่ก็จนหายไป แย้เนี่ยที่ควรจะเป็นพระเอกในหนังสัตว์ประหลาดประเภทนี้เนี่ยกลายเป็นตัวประกอบอะที่เอามาขายผ่านใบปิดหรือแอดโฆษณามากกว่าเลยอะถึงแม้จะพยายามหาเหตุผลให้แย้ตัวเนี้ย มันมี แบบในเนื้อเรื่องอะทั้งความเชื่อคือพยายามหา ให้มันมีน้ำหนักอะมีความเชื่อมีเรื่องเล่าแต่มันก็ผ่านไปแบบลอยๆไม่น่าจำอะจังหวะโผล่หรือออกตัวก็ผิดจังหวะมันเลยไม่ให้ความรู้สึก Impact เลยสักครั้งตลอดการนั่งดูอะแถมเลือกกินด้วยนะ คืองงมากแบบตัวละครนี้สำคัญเอาอมมาไว้ก่อนเอากลับบ้านก่อนตัวนี้ไม่สำคัญกินได้ประมาณว่าเทรนมาดีมากมีลักษณะนิสัยการกินที่ชัดเจนมากนะคะ
ผมเคยดูหนังฝรั่งอยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ มึงดูนู่น
มาถึงที่ผู้สร้างโม้ไว้เรื่อง CG อย่างที่ผู้สร้างบอกว่านี่คือ CG ระดับโลก เอาจริงๆอ่ะถ้าดูดีๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ คือดูดีในระดับหนังไทย แต่ระดับโลกเนี่ยก็เราว่ามันยังอีกไกล ถ้าไม่โม้ไว้เยอะก่อนเนี้ยน่าก็คือจะมีความน่าชื่นชมมากกว่านี้ในส่วนนี้อ่ะ ทีนี้พอโม้เนี่ยเราก็คาดหวัง พอคาดหวังเนี่ยเราก็จะผิดหวังไปตามระเบียบไง ความจริงก่อนที่จะข้ามไปเรื่อง CG อ่ะ ดูองค์ประกอบให้แน่นก่อนดีกว่า เช่นคอสตูม บทตัวละคร บทสนทนา ประมาณว่าจะสร้างบ้านไม่ได้ ถ้าเราไม่ดูฐาน ไม่ดูรากฐาน ฐานรากของบ้านนะคะ หนังเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ บอกว่าหลังคาบ้านฉันเนี่ย เลิศมาก แต่ตัวบ้าน ฐานบ้าน ช่างมันหลังคาบ้านเลิศเป็นพอ เอาแบบนั้นหรอ หรือจะมองอีกมุม ตีไปเลยว่าเป็นหนังเกรดบีสัตว์ประหลาด ไม่ต้องมีบทมากมาย ไม่ต้องมีเหตุผลเท่าไหร่นัก แบบชาร์กนาโดไปเลย ก็จะดีกว่าไหม แต่นี่คือเกาหลีไม่อยากบ่นเยอะนะ เพราะเดี๋ยวหาว่าไม่สนับสนุนหนังไทยอีกอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้เพื่อนๆน่ะ ไปลองดูกันเอง เอาจริงๆอ่ะ หนังไทยที่ บทดีอะไรดีก็มีนะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยก็เคยรีวิวหนังไทยที่แบบว่า บทดีเรื่องราวดีมันก็มี สำหรับเรื่องนี้ความสนุกเนี่ยเกาหลีให้1เต็ม10คืออย่ามองหาความสนุกอ่ะมันไม่มีอ่ะเพราะทุกอย่างในหนังมันดูสเปะสปะมาก ประดักประดัดอะไรคือบะฮู้บะฮ่ามาลุงมาล่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คืองงตรง มันงงหลายจุดอะแบบตอนจบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็แบบ แย้โดนน้ำซัดแล้วทีนี้ก็แบบ วิ่งขึ้นมากันแล้วก็ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะแล้วน้ำก็พุ่งขึ้นมาก็เฮ้ เฮ้เซลฟี่เฮ้อย่างเงี้ย คืออะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ยน้ำแล้วเรารวยแล้วเฮ้เซลฟี่เฮ้คืออะไรอ่ะ คือแบบถ้าสมมติว่าเป็นหนังฝรั่งเลยจริงๆอ่ะมันจะไม่จบเพียงเท่านี้นะ แย้มันต้องพุ่งขึ้นมาจากดินต่อป่ะหรือว่าแบบ อะไรอะไรคือมันจบอย่างนี้เลยเหรอ โดนน้ำซัดจบ แบบ เอาแย้มันต้องเป็นตัวเอกที่ทำให้แบบ คือ ทำให้มันพีคให้มันดูน่ากลัวไงแต่มันกลายเป็นแบบว่า มีช็อตเดียวที่ดีที่สุดคือช็อตรถบรรทุกอะ แย้นอนอยู่บนรถบรรทุกอะ ทำดีที่สุดแล้วอะ ส่วนเนื้อหานะให้1เต็ม10คือโครงหลักมันไม่ได้ขี้เหร่นะเอาจริงๆการมีสัตว์ประหลาดที่มีภัยคุกคามแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยทำได้เกินคาดหมายค่ะคือมันบทการแสดงปมตัวละครมันไม่มีคำอธิบายมากเกินไปกว่ามันผิดรูปผิดร่างแค่นั้นอะ ผิดที่ผิดทางแค่นั้นอะ การเล่าเรื่องก็ให้1เต็ม10นะ คือเล่าเป็นเส้นตรงเลยอะและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะกินเวลาไม่กี่วันในเนื้อเรื่องแต่ตัดสลับไปสลับมาเรียกว่าฉากนี้ยังไปไม่สุดอะ ตัดเปลี่ยนฉากเล่าอีกเรื่องแล้วฉากนี้ก็ยังดูไม่สุดก็ตัดอีกฉากเล่าอีกเรื่องเพราะว่านึกบทให้ตัวละครพูดไม่ออกก็ดึงดราม่าปู่ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย ภาพเนี่ยให้7เต็ม10ภาพเนี่ยสวยใช้ได้นะแสงก็สวยมุมกล้องก็โอเคนะบางช่วงเนี่ยถือว่าใช้ได้ CG เนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งถึงจะไม่เท่าที่โม้อ่ะ อื่นๆเนี่ยเกาลัดให้10เต็ม10 10เต็ม10นี่คือความกล้าที่พยายามข้ามขีดจำกัดเรื่องแนวทางการสร้างหนังของไทยให้มันมีรูปแบบที่หลากหลายออกไป และอีกส่วนที่ดีหนึ่งก็คือถึงบทพูดเนี่ยจะเชยโบราณมากเหมือนท่องจำมามากกว่าบทสนทนาแต่มันก็กลับมีคำหยาบคายที่ค่อนข้างน้อยเรียกได้ว่าถ้าแบบแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้อันนี้ก็ชมด้วยใจจริงนะ ภาพรวมเนี่ยก็คือให้3เต็ม10 พื้นของหนังเนี่ยความจริงก็น่าสนใจ แต่ตัวหนังเนี่ยกลับไม่มีอะไรให้น่าติดตาม คะแนนนี้เนี่ยมาจาก การถือว่ามันเป็นหนังสัตว์ประหลาดของไทย แล้วก็มีการใช้คำหยาบที่น้อยมากๆในเรื่องนั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูเกร็ดเพิ่มเติมกันนะคะ จะพูดถึงแย้ให้ฟัง แย้หรือชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยไลโอเลปิส เป็นสัตว์เลื้อยคลานตระกูลกิ้งก่าค่ะ พบได้ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีขนาดลำตัวยาวประมาณ 30 เซนติเมตร อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบและเปิดโล่ง และพวกมันเนี่ยมักจะขุดอยู่ในรู แย้เนี่ยมันจะมีความสำคัญต่อห่วงโซ่อาหาร ที่ช่วยกำจัดศัตรูพืชเช่นพวกหนอนปลวกเป็นต้น ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการจับมากิน แล้วก็มีคำบอกเล่าว่ามันมีรสชาติเนี่ยเหมือนเนื้อไก่ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ แย้เนี่ยเริ่มใกล้สูญพันธุ์ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันอร่อยแล้วก็จับง่ายก็ได้ค่ะ ถึงถูกผลักดันให้เกิดการเพาะเลี้ยงแย้ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และก็ยังมีความพยายามผลักดันให้แย้เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วจ้า เฮ้ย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  อะไรอะน้ำ เซลฟี่ก่อนแล้วทุกคน เย้ เอาทุกคน เย้ เซลฟี่แล้ว เย้ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว งงเลยอะ คือนั่งแบบ เอ้า ฉันนึกว่าแย้จะโผล่ออกมา นึกว่าแบบ แย้จะแบบทะลุขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย พร้อมน้ำอะไรแบบ เป็นแบบ ต่อสู้ฉากสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย อ่ะ โดนน้ำซัดจบ พระเอกก็โดนแย้ จำได้ว่าโดนแย้เกี่ยวขาอยู่ พอขึ้นออกมาจากถ้ำได้นี่เย่เย่เย่ขาไม่เจ็บละ ไม่เจ็บขาละ งงมาก ยืนเย่เย่เซลฟี่กันไม่มีใคร แบบตอนแรกยังเดินกระเพก พอถึงนี่ไม่มีละ ขาไม่เจ็บ ยืนเย่เซลฟี่กันใหญ่เลย งงมาก มีภาคต่อด้วยนะ ต้องดูแล้ว ภาคต่อเนี่ยต้องดู